โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
กินข้าวก่อน
ไหนจะเอาตังค์ไหมวันเนี้ย พี่จะไปแล้ว
อยู่ดาว
มากอดพี่คิระสิ
พี่บ๊อบก็ได้กอด
อ้าว
ไม่ดาวผิดโดน
ผิดโทษ
เร็วๆสิเกล
มันผิดโดดแดง
กดแก๊งอะ เอาไว้ใช้กับคนนอก ที่ไม่รู้จักกัน นี่พี่เป็นพี่เกลนะถ้าไม่ถึงกอดพี่ไม่ได้ล่ะ
พี่หนูกอดพี่ชายได้ไหมอ่ะ
ไม่นะน้องเกล
หนูกอดพี่ชายได้ไหม
ไม่ได้
พี่ชาย
เกลอยู่ไหน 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 เกลอยู่ไหน
เกลยังบอกว่ายังไม่ได้เลยเกล
บ้าบอกกันไปใหญ่ละ
เพื่อนรีบถามเลยว่าเกลอยู่ไหน
ความรัก
เดี๋ยวไปกินเฝ้าเกลเกลอยู่ไหน
เหมือนไอ้ตีเมื่อกี้เพื่อน มึงอะไปใหญ่แล้วตอนนี้ เป็นปกติดิมึงอย่ามาพูดอย่างนั้นดิ
มามิมา
เกลมันไม่ได้นะเกลนะเกลอะ เกล ไม่เกลเอาเกลฟังพี่ดิ คือความรักที่มีให้พี่อะมันไม่เหมือนกับความรักที่มีให้หนุ่มคนอื่นนะเว้ย
มันยังจะเดินวนเดินโอ้ไม่ให้ละบ๊อบไม่ต้องให้ละ
เออพี่กีฬาให้65,000พี่ให้อีก50,000เป็นแสนเลยนะวันเนี้ย
โอ้โห เป็นแสนเลยเหรอ
100,000 ยาฮู150,000ได้ไหมอ่ะยาฮู
โอ้ละดูดิ แต่ก่อนคงไม่ต้องมานั่งคิดหรอกเนาะ คงก่อนเราไปได้แล้วแหละ
มันรู้ต้องคิดสิพี่ว่ามันเสียตังค์อ่ะ
เสียตังค์เท่าไหร่
เสียตังค์200,000
เสียตังค์
อ๋อเราก็เคยขอเราก็เลยขอ250,000ไปเลย
ใช่หนูยอมขาดทุน50,000ไง
เสียใจว่ะละพอได้ยินคำเนี้ย
ขอให้เรามาเลี้ยงเราเลี้ยงด้วยความเหนื่อย
เราเลี้ยงด้วยความรักความห่วงใยอะ เกียว เครียดว่ะ
เหนื่อยก็เหนื่อย
มึงโทรหาพ่อโทรหาพ่อของเกียวเลยโทรหาพ่อของเกียวเลย
ทำไมมันเป็นโจทย์
โทรหาพ่อของเกียวเลย
หารครึ่งนี้ไม่บอกใคร
แล้วบอกพ่อเกียวด้วยว่าเราเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เกียวไม่ฟังเราเลย
เป็นไงได้ไหม
โทรละ
ไม่เอา
ไอ้คีราโทรแล้ว
รับแล้วฮัลโหลครับพี่ พี่เกียร์ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่ลูกพี่เนี่ย มีเดลมิเกลอะไรเนี่ย ดื้อมากเลยเนี่ยพักหลังมาเนี่ย พักหลังมาเพราะผมพูดอะไรเขาไม่ฟังเลยเนี่ยพี่ เดี๋ยวพี่จัดการเองเหรออู้เดี๋ยวกูจัดการเองเขาบอกไอ้บ๊อบ
โอ้โห หนักอะกลัวงานอย่างเงี้ย
น้องไม่ฟังผมเลย พี่ต้องกลับมาสักครั้งพี่มาบอกน้องหน่อยได้ไหม โอเคครับเขาบอกเดี๋ยวเขามาแรงเขียว
เอาเลย
เขาบอกว่าเรารอแรงเขียวเลย
สวยดิ สวยดิเกล เอาไงอะทีเนี้ย
พี่บอสมันกอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎแก๊งไงตอนเนี้ย พี่เอาอย่างอื่นไปแทนไหม
อุ้มพี่ก็ได้อะ
ไม่ได้ผิดตุ่นเหมือนกัน
โอ้
อุ้มกับตูดไม่ได้
เขาทำกฎแก๊งเขาออกมาเพื่อไม่ให้กอดผู้ชายหนุ่มหรือเปล่า
ไม่บอกให้อุ้มก็ อุ้มไม่ไหวอยู่แล้วเกลตัวเล็กนี่
ไม่นามิมีปัญหาอะไรเปล่าเนี่ยอันนี้กับพี่บ๊อบนะเหมือนว่าพี่บ๊อบนะ
ไม่ใช่ ก็เกลยังตัวเล็กอยู่อุ้มพี่บ๊อบอุ้มไม่ไหวหรอก
เอางี้นะ
ไอ้บ๊อบมึงอุ้มเกล
พี่อุ้มเกลเองมา เอา
เอา
ทำไมแต่ก่อนได้ล่ะเกล
อันนั้นมันยังไม่มีตด
ใครตดวะฟังมาหลายรอบละ
ตดแดงไง
เกลพี่อุ้มเกลเอง
ไม่เอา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 
เอา เกลมานี่สิ
อุ้มเลยอุ้มเลย
มานี่
บ๊อบอุ้มดิบ๊อบอุ้มดิอุ้มดิ
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
นามีเขาห้ามดุม เราต้อง ตลบแผน เราต้องทำเขาคืน
เพื่อนเพื่อนไม่รักเกลแล้ว
เมื่อกี้ไม่แล้วไอ้ตี้อื่นนะท่านอยากรู้ว่า
มันกลับมาอีกแล้ว
พี่บอสพี่คีระมันเป็น
หมอเขาเลือกชุบปะ
เลยทำไม่ได้
หมอเขาเลือกชุบแบบว่าฝ่ายที่เก็บได้หรือเปล่าก่อนอย่างเงี้ยเขาจะเลือกไหมท่านอยากรู้
เขาเลือกนะเมื่อคืนเขาก็เลือก
ใช่เมื่อวานเขาอุ้มหนูแล้วเขาก็ปล่อยอุ้ม
มานี่เดี๋ยวนี้
ไม่เอาสองรอบแล้วเขาก็ปล่อยไปชุบคนอื่นนะ
ไม่เอาค่ะ
คนที่ชนะหรอหรือว่าไม่ใช่
อามีได้บัตรทองเหรอ
ไม่ใช่สกอตเลดี้ก่อนนะพี่
หาเกล
หมายถึงว่าเขาชนะใช่ไหมสกอตเลดี้ไม่เขา
พี่เขาอะไร ขำอะไรอ่ะ
ฮันงง
นามี
ฮันงงว่า หมอจะเลือกชุบแก๊งที่ชนะก่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
เกลดูรถเป็นไหมเนี่ย
ในมือหมอแต่หมอเลือกที่จะทิ้งก็หาศพแก๊งที่ชนะ
อายไหมเนี่ยอายไหมเนี่ยอายไหมอายไหม
นามีได้บัตรทองนามีได้บัตรทองเหรอ
เขาได้เลือกชุบ
ดูรถ ดู เกลรู้ชื่อรถไหม
นามีได้บัตรทองเหรอ
แล้วนามีบอกว่าไม่ใช่
ก็เลยแบบ
ก็ไม่ใช่บัตรทองไง
ไม่รู้นี่
คือคำถามอะ
ก็แปลว่าไม่ผิดต่อให้มีหมอ
โอเคไม่รู้
สองคน
นามีได้บัตรทองเหรอ
แก๊งเดียวก่อนเข้าใจปะ
ไอ้เกลเอ้ย
ไม่หรอ
เสียงวื้อวื้อวื้อยังบัตรทองอีก
ตรงๆกันไง
หนูไม่รู้นี่
จะได้ไม่โวยวาย
เสียง
มาให้พี่อุ้มเร็ว พี่จะไปแล้ว มา
เราหนู ไม่ได้ หนู ผิดตูดพี่บ๊อก ขอตาหน่อย
มาให้พี่อุ้มก่อนเร็วไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ย พี่ให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปขอข้าวเขากินก็ได้หนู
ก็พี่จะให้เนี่ยพี่จะ
ว่าพี่ไม่ดูแลหนูอ่ะหนูขอ
ไม่ดูแลอะไร
พี่จะให้ตัพี่จะให้เงินหนูไปกินข้าวเนี่ยพี่ขออุ้มเนี่ยพี่ขออุ้มเกียวอ่ะ
หนูก็บอกอยู่ว่ามันผิดโดด
อ่ะดูมิมามิ มา
ดูมิ เอาบอกบอสนะละมิ
ไม่ได้ หนูไปหาข้าวข้างทาง
มาเร็วๆพี่จะให้เงินกินข้าวเนี่ยขึ้นหลังนี้มา
ไอ้บ๊อบ ในตัวกูมีเนื้อ10 อัน
ทานเอาก็ได้พี่
อุ้ยในตัวกูมีเนื้อ7 อัน ไอติม3
พี่เดี๋ยวเราไปขอทานเอาเนาะไปจริงจริง
ไอ้บ๊อบมึงจะปล่อยให้น้องไปขอทานเหรออันนี้ที่อุ้ม
บอกมาว่าพี่
ไม่เอาหรอกพี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอมหรอก
พี่บอก daddy ว่า
พี่ไม่ยอมหรอกพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมอ่ะเกล
กินข้าว
พี่ไม่ยอมหรอกเกลขึ้นมาเร็วๆ เกลเร็วอย่าดื้อดิเอาเฮ้ยเอาทำไมอ่ะพอโตขึ้นแล้วพอโตขึ้นแล้วห่วงตัวเหรอ
ลืมหมดแล้วดิลืมหมดแล้วดิ
พี่เลี้ยงเราตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ไม่เป็นไรหนูเด้าใจเดี๋ยวหนูไปขอเท้าเขากิน
เฮ้ย มาเร็ว
พี่ครับ ขอเด้าหน่อย
เลขอะไรครับ
127หนูค่ะ
ให้น้องเขาอันนี้ก่อนให้น้องเขากอดก่อนให้ข้าวอ่ะ เวลาให้อะไรไปต้องได้รับของตอบแทนน้อง รู้
เอาเฮ้ยน้อง มึงจะติดต่อเขาแก๊งกูใช่ไหมไม่ต้องนะ
อย่างเงี้ยไม่ผ่านละพูดไม่ฟังกู
1,000ได้ไหมคะ
เนี่ยให้เขากอดดี
1,000ได้ไหมคะพี่
กอดพี่ก่อน
พูดดิ
ก่อนที่ก่อนได้ไหมครับ
อุ้ย เอา
เอา
เห็นไหม
เกล
เกลขอให้ข้าวไปเมื่อกี้นะ
เขาให้ข้าวเกลไปไม่เกลไม่แสดงความรักต่อคนอื่นเลยเหรอ
สักทีดิพร้อมสักทีดิสักทีดิ
ไม่แสดงความรักเลยเหรอ เฮ้ย
หนูฟ้องป้าแน่พี่ต่อยหนูด้วยอ่ะ
เกลเมื่อกี้เกลก็ต่อยพี่กับพี่คีระ
พี่แม่ทนุถนอมหนูเลยหนูจะฟ้องป้าไม่ดูแลหนูด้วย
ไม่ดูแลตรงไหนพี่ให้เงินไปตั้งเท่าไหร่
ไม่มีอ่ะ
โอ้ไม่มี
ร้อนร้อนกินไอติมโชว์ไปหนึ่งที
พี่ขอไอติมหน่อยดิเทล
พลทหาร
โอ้ต้องให้ตาเบ้ด้วยเวลาเจอหน้าพี่บ๊อบ
เร็วเร็วไอติมมาดิเทล36
เดี๋ยวเลยดิเอาให้พี่เทลอุ้มก็ได้
หมด
เอาให้พี่เทลอุ้มเร็ว
โอ้ยโย
เกลชื่ออะไรอ่ะ
พี่จะให้เงินเกลเกลก็ไม่เอา
มันผิดตูดไง
มันไม่มีผิดกฎหรอก
วิคนดู15,000จริงว่ะ
แอบอะ
เดี๋ยวเอาแมวมาโชว์
ต้องเข้าใจ
พี่
พี่ฮัน
ให้พี่ขี่หลังเกล
เพราะว่าเขาอาจจะให้
ได้ไหม
ได้ไม่มากเนื่องจากระเบียบเขามาอย่างนั้นจากความเป็นหมอ
โอ้โหเฮียอะไรอะโอ้โหอะไร
มันไม่ได้
แต่ว่าเมื่อกี้มีหมอ
ไอ้นายพี่ขอไอติมหน่อย
ทิ้งแค่คนเดียว
หาเกล
ไอ้มาร์คขอไอติมหน่อยมาร์ค
อีกคน
ความรู้สึกกับกฎเกลเรื่องอะไร
โดยที่แบบไม่ต้องยืนรอให้อีกคนนึงเสร็จ
ความรู้สึก
ว่ากรณี
งั้นให้พี่บ๊อบไปอุ้มพี่บ๊อบไป
เออมาอุ้มพี่หน่อย
ตามกฎด้วยความ
มีเราเหลี่ยมไหมอ่ะเขามันก็ไม่ได้เอาอะไร
เงินในบัญชีมี7-8 ล้านอยากแบ่งให้ น้องสักนิดอ่ะ แต่น้องไม่เอาอ่ะแล้วบอกเราไม่รัก
อันนี้ไม่แน่ใจอะถ้าเป็นแนว story น่าจะเข้าใจได้
story ก็ชุบก่อนอยู่แล้ว
ได้แต่ว่าพี่ขออุ้มเกล20 ครั้ง
อันนี้คือแบบ
ไม่ดาว
เท่าเทียมอ่ะ
น่ะ
มันไม่เท่าเทียม
ละ
เข้าใจ
ไม่คุ้มเลยครั้งละแสน
น้อยใจว่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาเสียใจนะเกล
มาว่าหมอเลือกชุบหรือเปล่า
ดูความรู้สึกพี่เขาที่นั่นน่ะร้องไห้เนี่ย
แล้ว
ถ้าเขาร้องมาเป็นไงเนี่ย
หนูล่ะ
ความรู้สึกอะไรเราไม่มีมันเขาไม่รู้หรอก
มีความรู้สึกเหมือนนั้นนะ
อ๋อ
อ้าวเบาเหรอ
พี่คีระพี่บ๊อบบี้ทำรังแกเกล
แค่อยากได้เงินมาซื้อข้าวให้หนูได้ลงเตียงให้ใช้ชีวิตในวันเดียวอ่ะพี่ก็ไม่ให้หนูอ่ะ
ใช้ชีวิตในวัน
ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยว
1271ค่ะ ซื้อข้าวยังไม่ได้เลย179 บาท
เดี๋ยวเดินกลับมาเลยเดินกลับมาเลยเดี๋ยวมึงเดินกลับมาเลย
เฮีย
เทลไปอยู่ข้างหลังเลย
พูดสะเท่เลยไอ้เฮีย ให้เขา179 บาท ไอ้เฮียให้น้องไปซื้อหูฟังในเซเว่นไง เวน
thank you อย่างน้อง thank you อ่ะขอบคุณอ่ะ
หนมพูค่ะ
เฮ้ยไอหย่องมันทำอะไรวะเดี๋ยวเกลรอนี่นะเกลรอนี่นะ
เกลรอนี่เลย
หมูวันนี้จะได้ตังค์ไหมเนี่ย น้ำมีได้เติมกาชาไหม
นี่ยังไม่ได้เติมเลย
ไม่เติมสักบาทเลยเหรอ นิดนึงก็ไม่เติมเหรอ
ใช่ ยังไม่ได้เติมเลยว่าจะลองเติมอยู่ เกลือมะ
มันหมดกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวได้รถมาคันหนึ่งด้วยนะนี่
ฮะ limited เหรอ
ใช่ได้รถร้านค้า นี่
อุ้ยสวยอ่ะรถอะไรอ่ะ
GTB มันก็ขับดีอยู่นะ ขับดูไหม
เติมไปเท่าไหร่อ่ะ ได้รถด้วย
เดี๋ยวเติมไป10,000
โอ้ดวงดีมาก
แล้วเขาได้กันทั้งนั้นเลย
เพื่อนเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ไหนพี่หยองชอบคนไหนเนี่ยคนนี้หรือคนนี้คนนี้นะ
หนูว่าจะไปเป็นขอทานใต้ถนน
โอเกล
เพราะว่าพวกพี่ไม่รักหนูเหมือนเดิมแล้ว
เอาน้องเอาอยู่ไหนเนี่ย
บองชู
เลข
1271ค่ะ
เอาค่ากระถังอ่ะเอาไปตั้งอ่ะขอทานอ่ะ
บองชูสลานนะ
ทำไมพี่เทลพูดแบบนี้
เอาสารฝันน้องมันไงน้องมันอยากไปขอทานเนี่ยไม่เป็นไรจ้ะ
หนูซื้อข้าวไม่ได้สักจานเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเข้าไปแย่งข้าวแมวกินก็ได้
ไปธุระแป๊บนึงว่าไง
มิงกาลาบา
ไปแย่งแมวทำไมอ่ะ
พี่ไปเถอะพี่เขาไม่รักหนูแล้ว
ว่างบอกหนูนะ ไอหย่องมันเอาอีกแล้วเหรอ